สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny 999 ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ วันนี้มาทักทายทุกคนเช่นเดิมค่ะกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็สนับสนุนบางคนบางท่านกด Super Thanks บางคนบางท่านก็โอนนอกรอบให้ครูซันนี่นะคะ วันนี้เดือนกุมภาพันธ์พิเศษค่ะ บางคนอาจจะตอบได้แล้วนะคะ ว่าพิเศษอย่างไรนะคะ อย่างแรกเป็นเดือนแห่งความรัก อย่างที่สองพิเศษอย่างไรคะ ใครตอบได้นะคะ พิมพ์มาใต้คลิปเลยนะคะ มี 28 วันใช่แล้วนะคะ มี 28 วันค่ะ เดือนแห่งความรักแล้วก็มี 28 วันค่ะ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะ ในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ เป็นการพยากรณ์แบบแรนดอมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใด ฉะนั้นฟังเป็น guideline ฟังเป็นเรื่องเล่านะคะ ฟังเป็นนิทานสนุกๆ และก็มาดูศิลปะหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็จะเป็นการทำนายตามสไตล์ของครูซันนี่เช่นเดิมนะคะ มีไพ่ Oracle แล้วก็มีแถมท้ายในท้ายด้วยนะคะ ฉะนั้นดูจนจบนะคะ อาจจะมีสิ่งดีๆ ข้อความดีๆ มาสะกิดใจปลดล็อกปลดใจของคุณอาจจะเป็นได้ค่ะ เพราะทำนายตามหน้าไพ่นะคะ ค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นางฟ้าทูตสวรรค์ที่ปกปักรักษาชาวเมถุนนะคะ ราศีเมถุนทุกท่าน ขอครูบาอาจารย์เปิดทางให้ครูซันนี่ได้ดูดวงชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพของชาวราศีเมถุนนะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอให้เขาได้รับคำตอบในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพ มีสิ่งใดต้องแก้ไข มีสิ่งใดต้องแนะนำขอครูบาอาจารย์เปิดทางให้ด้วย ขอครูบาอาจารย์ของชาวราศีเมถุนทุกท่าน เปิดทางให้ครูซันนี่ส่งข้อความได้อย่างถูกต้องแม่นยำไม่ลังเลสงสัยและมาสถิตในการทำนายกับไพ่ชุดนี้ด้วยเถิดสาธุ ชาวราศีเมถุนอธิษฐานพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งจิตพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเคนะ ก็เรามาดูใบแรกกันนะคะเป็นอย่างไรเรามาดูใบแรกกันนะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะ ในเดือนว้าวนะคะ ใครนะคะที่รอนะคะ การตัดสินอยู่นะคะ หรือใครที่เจอเรื่องราวต่างๆ มามากมายแล้วนะคะ มีความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะทำดีมาทำไมยังไม่ได้ดีนะคะโดนถูกโกงบ้างนะคะโดนตำหนิบ้างเรื่องการงานก็ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ สิ่งที่ไพ่ใบนี้ครูบาอาจารย์มาสื่อสารนะคะว่า ความยุติธรรมมีจริง แม้ความยุติธรรมบนโลกใบนี้มันจะไม่มี 100% แต่กฎแห่งกรรม ความยุติธรรม ผู้ที่ดูแลความยุติธรรมทั้งในโลกจิตวิญญาณนะคะ เบื้องบนท่านมีจริงนะคะ ฉะนั้นคุณจะรับความยุติธรรมนะคะ จงมีความสุขอย่าน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ การตัดสินต่างๆ สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ยุติธรรม ใครที่มีความคิดนี้อยู่ในใจนะคะ จงเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ ไม่ต้องไปโทษบุคคลใด แล้วก็ไม่ต้องไปโทษตัวเอง แต่เชื่อนะคะว่าสิ่งใดที่มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันอาจจะเป็นการกระทำของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่มันให้ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นมานะคะ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ จงให้อภัยตัวเอง ให้อภัยทุกๆคน แล้วมีความสุขกับในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ วางใจเป็นกลางค่ะนะคะ แล้วสิ่งความยุติธรรมจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ กับ ทุกคนที่ทำคุณงามความดีไว้นะคะ คุณจะได้รับผลของกรรมดีค่ะนะคะก็ ไพ่มาครูบาอาจารย์มาส่งข้อความให้ชาวราศีเมถุนนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะใบที่2นะทุกคน ว้าว สวยงามมากไพ่ใบนี้น่ารักมากเลยนะคะ คือตัวคุณค่ะนะคุณบางคนบางท่านนะ ชาวราศีเมถุนจะได้ไปเรียกว่าพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ในเดือน กุมภาพันธ์นี้บางคนอาจจะได้ไปเที่ยวชายทะเลนะคะ มีความสดใสร่าเริงกลับเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ ความกลับเป็นเด็กนี่ครูหมายถึงจิตใจข้างในนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ มีความสุขสนุกสนานนะคะ ร่าเริงนะคะ ในระยะเวลาสั้นก็ยังดีนะ การเปลี่ยนบรรยากาศนะ เราไม่ได้อยู่ที่จำเจนะทุกคน ไปเห็นบรรยากาศนะคะ ชายทะเล สายลม แสงแดดนะ แล้วก็เอาเท้าเนี่ย ไม่ต้องใส่รองเท้า แล้วก็เอาเท้าเนี่ยเดินบนผืนทรายยามเช้ามืดๆนะคะไม่ร้อนมากกำลังดีเลยนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนนะชาวราศีเมถุน บางคนบางท่านจะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจ หรือบางคนบางท่านมีความสุข เหมือนได้กลับเป็นเด็กอีกครั้งอ่ะ มีความร่าเริงสดใสในเดือนนี้อ่ะ รู้สึกว่ามีพลังงานดีๆ เข้ามาในจิตใจอาจจะดูรายการตลกนะ รายการที่ทำให้ยิ้มได้นะ เนี่ยมันจะเป็นการสร้าง แรงสั่นสะเทือนที่ดีนะคะ หรือใครไม่มีโอกาสได้ไปนะ ได้ดูหนังนะคะ ได้ดูรายการตลกแล้วมันยิ้มได้นะคะ เดี๋ยวนี้เขามี AI นะทุกคนมีรูปเด็กรูปอะไรให้ยิ้มอย่างเงี้ยพอเราไปเจอเราก็ยิ้มนะ มันทำให้สร้างอารมณ์ความสุขได้นะทุกคนสมองเราจะรู้เวลาเรายิ้มเนี่ยมันหมายถึงความสุขนะ ฉะนั้นใครยังไม่ได้ยิ้ม ยิ้มได้เลยนะทุกคนชาวราศีเมถุน ไม่คิดตังค์นะคะเรายิ้มให้ตัวเอง ยิ้มให้ผู้อื่น เราก็ได้รับรอยยิ้มกลับมานะทุกคน แล้ววันนี้นะถ้าใครยังไม่เจอใครยิ้มให้ตัวเองก็ได้ในกระจกนะ แล้วคุณจะรู้สึกค่ะว่ามันมีความสุข เกิดขึ้นในใจเลยนะคะ หลังจากยิ้มนะคะ ฉะนั้นเป็นสิ่งดีเลยนะคะ ชาวราศีเมถุนจะได้ไปเที่ยวนะคะ จะได้เรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศ จิตใจมีความสดใสร่าเริงเหมือนเด็กนะคะสุดยอดเลยนะคะ น้อมรับคำทำนายไปเลยนะคะ ความสดใสความร่าเริงนะคะ กด 111 ค่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะ ยังมีอะไรดีๆนะ อีกนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห ได้ไปเที่ยวบางคนก็ได้ reunion กับเพื่อนนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ ได้ไปเที่ยวกันเหมือนเราเป็นเด็กอีกครั้งจริง ๆ นะไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ คนเวลานึกถึงตอนเราเป็นเด็กนะทุกคน ครูซันนี่ก็จำได้ วิ่งเล่นนะคะ ลืมกินเลย ลืมกินพ่อแม่ต้องมาเรียก ไปกินข้าวนะลูกเล่นจนลืมว่างั้นเถอะนะคะเนี่ยมีความสนุกสนาน ตอนเป็นเด็กเนี่ยมันตื่นเต้นมากนะทุกคน อะไรมันดูสวยงามไปหมดนะต้นกล้วยก็เอามาทำเป็นของเล่นได้นะตัดมาทำเป็นม้าขี่อุ้ยอะไรต่างๆพอเป็นมองไปดูมันเป็นของเล่นได้ยังไงนะแต่ตอนเราเป็นเด็กเนี่ยเราเขาเรียกหมากเก็บนะหินก็มาทำมันเล่นได้นะทุกคนนะไม่เหมือนเด็กสมัยนี้นะของเล่นเต็มเลยนะแต่เราเล่นเอาธรรมชาตินะคะมาเป็นของเล่น ผักตบเนี่ยก็มาทำเป็นตุ๊กตาได้นะทุกคนเห็นไหมฉะนั้นเนี่ย คนเป็นเด็กเขาจะมีจินตนาการนะคะแต่เนี้ยคุณที่ ราศีเมถุนนะคุณจะรู้สึกร่าเริงมากๆนะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีความสุขสนุกสนานอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะเจอเพื่อนเก่าอะไรเงี้ยนะคะแล้วเวลาเราเจอเพื่อนเก่าสมัยเด็กๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า นึกถึงอดีตตอนเป็นเด็กพอเรานึกถึงนะมันมีสารแห่งความสุขขึ้นมานะทุกคนฉะนั้นเนี่ยราศีเมถุนดีๆมากๆเลยนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นะเดี๋ยวเรามาดูต่อมีอะไรดีๆขึ้นมาอีกนะคะ เรามาดูต่อนะคะทุกคน อ่ะ หยิบมาใบหนึ่งนะ ว้าว บางคนนะนี่มีไพ่คู่เยอะเลยนะเนี่ยนะจะได้ reunion กับคู่ของคุณนะบางคนบางท่านโสดมานานนะคะจะได้ไปเที่ยวนะคะจะได้ไปเที่ยวจะได้ทำกิจกรรมด้วยกันมากขึ้นนะคะไปเที่ยวดูเรียกว่า ธรรมชาตินะคะไปแบบ นั่งมอเตอร์ไซค์ไปดูก็เท่ดีนะคะแต่ก็ระวังด้วยนะคะใส่หมวกกันน็อกนะคะแล้วก็ ใส่ชุดที่มันเรียกว่าปกป้องได้เพราะว่า มันไม่ทราบอะไรมันจะเกิดขึ้นนะแต่ว่าเราป้องกันไว้ก่อนนะคะแต่จะได้ไปเที่ยวค่ะได้ไปเที่ยวคนคู่ก็ยิ่งได้มีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะคนโสดก็จะได้เจอคนที่เรียกว่าไปในทิศทางเดียวกันชอบเหมือนกันนะคะเป็นไปได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันไปต่อนะทุกคนไปต่อ มีสิ่งใดดีๆอีกนะเอาใบนี้ขึ้นมาโอ้โหว้าวว้าวว้าว รับด้วยคนค่ะทุกคนใครไม่รับค่ะรับเลยค่ะนะคะกด888ค่ะทุกคนนะคะ abundance นะคะความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะว้าวนะคะราศีเมถุนมาแรงแซงทุกโค้งเลยนะ เดือนนี้ก็แบบสุดๆเลยเรื่องเงินค่ะนั่งรับทรัพย์นับเงินนะคะ มาทางไหนไม่ทราบ ใครไปหว่านเมล็ดพันธุ์ไว้นะคะ ใครที่ทำกิจการงานไว้นะคะ หรือใครที่เรียกว่าอาจจะมีเรื่องการเงินนะคะ ถูกโกง ถูกหลอก หรืออะไรก็แล้วแต่ อาจจะได้กลับคืนมา ไม่ทราบว่าเงินมาจากทางไหนนะคะ ฉะนั้นทำใจเป็นกลางไว้นะคะ อะไรที่มันเป็นของคุณ คุณจะได้รับกลับคืนมาแน่นอนนะคะ อะไรที่มันเป็นของคุณ มันก็จะเป็นของคุณค่ะนั่งรับทรัพย์รับเงินเลยนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก เห็นเห็นกันเลยนะคะ ก็ครูซันนี่ก็น้อมรับด้วยนะคะ ไม่ได้อยู่ราศีเมถุนแต่น้อมรับพลังงานดีๆค่ะ เงินมาอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ รับไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ มีไพ่ดีๆครูก็ใจชื้นนะคะ มีเรื่องเงินมารู้สึกชื่นใจแทนนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะ มีอะไรอีก ดีเลยนะคะ ใครที่เอาของไปเข้าโรงจำนำไว้นะคะ จะได้ไถ่ถอนค่ะทำไมจะไม่ได้ไถ่ถอนคะ มีเงินนะคะ มีเงินค่ะ เงินเข้ามาแล้วค่ะ ฉะนั้นใครนะคะที่เรียกว่า ในอดีตนะคะ ที่ผ่านมาไม่นานนะคะ หรือ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะคะ เอาของไปจำนำไว้นะ จะได้ไถ่ถอนกลับคืนมาแล้วนะคะ ของของคุณมันก็ต้องเป็นของของคุณนะ มันไปอยู่คนอื่นไม่นานนะคะ ทำใจเย็นๆทำใจชื้นๆไว้นะคะ แล้วมีความสุข เดี๋ยวอะไรมันก็จะกลับมาดีกว่าเดิมด้วยนะคะ เป็นบททดสอบนะทุกคนนะ ดีมากเลยนะเดี๋ยวเรามาต่อนะทุกคน มีสิ่งใดอีก โอ้โห ว้าวมากเลยนะ โอ้ เรื่องคู่นะคะ มาย้ำค่ะ ใครที่เป็นคนโสดนะคะ ร้องเพลงรอมานานนะคะ จะได้เจอคนที่ใช่ค่ะ คู่แท้คู่ใช่นะคะ ทำไมถึงบอกคู่แท้คู่ใช่ ชอบในทิศทางเดียวกันนะคะ ชอบเหมือนกัน ไม่มาขัดแข้งขัดขากันค่ะนะคะ ดูเขามีความสุขคือตัวคุณนะ ชาวราศีเมถุน ใครที่โสดอยู่นะคะ ส่วนใครนะคะ ที่เรียกว่าใช้ชีวิตคู่อยู่กันด้วยกันแล้วนะคะ คู่ที่คุณอยู่คือคู่แท้คู่ใช่ของคุณนะ ฉะนั้นเนี่ยรักกันให้ยั่งยืนนะคะมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ คนที่รักเราที่สุดก็คนที่คุณเลือกเนี่ยแหละค่ะ คนที่คุณเลือกก็คือคนที่คุณรักที่สุดนะคะ ฉะนั้นใช้เวลาอยู่ด้วยกัน มีเวลา ให้กันและกันนะคะ ใช้คำพูดดีๆ ส่งความรักความปรารถนาดีให้กันทุกวันนะคะ โลก 3D โลกใบนี้ เมื่อเราต้องไป กลับมาไม่ได้แล้วนะคะ เราจะต้องมา set zero ถ้าเรามาเกิดใหม่ เราก็จำไม่ได้แล้วนะคะ เป็นคนใหม่ ฉะนั้นใช้เวลาบทบาทของเรา ณ ตอนนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าคนจะอยู่ในบทบาทใดนะ ราศีเมถุน ทุกคนมีบทบาทไม่เหมือนกันแน่นอน แต่ทำบทบาทของคุณให้ดีที่สุด แล้วคนเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ คุณเนี่ยอาจจะมีหลายบทบาทนะคะ ในคนคนเดียวกัน Kru Sunny ก็มีหน้าที่หลายบทบาท คุณก็ต้องมีได้เช่นกันนะ บทบาทอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างบางคนก็อาจจะเป็นลูกนะคะทำหน้าที่ลูกไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิง เมื่อเป็นลูกแล้วก็มีสามีภรรยา คุณก็ทำหน้าที่ภรรยา หน้าที่สามี มีลูกก็ทำหน้าที่พ่อแม่อีก พ่อแม่ของลูก แล้วคุณก็เป็นลูกที่มีพ่อแม่อีก ลูกไปมีลูกมีหลาน คุณก็ทำหน้าที่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย โอ้โห บทบาทเยอะมาก บทบาทพนักงานอีกนะ หรือบางคนทำเจ้าของธุรกิจ บทบาทเจ้าของธุรกิจคนคนเดียวกัน เนี่ยแหละค่ะ บททดสอบในชีวิตว่าคุณทำได้ไหม นะคะ ฉะนั้นทำได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ มีอะไรดีๆอีกนะคะ นอกจากเรื่องเงินแล้วนะคะ ถ้าเรื่องเงินมานี่ก็สบายใจละเพราะเงินเนี่ยเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะทุกคน แต่เราไม่ให้เงินเนี่ยเหนือเรานะ ว้าว <laughs> โอ้ มาอีกแล้วนะคะ เนี่ยบทจะมานะ อะไรก็ฉุดไม่อยู่นะทุกคน มาแบบ ไม่คาดคิดเลยนะคะ มากลางอากาศ ฉะนั้นใครที่ทำงานอะไรอยู่ เงินอาจจะมาทางอากาศได้นะคะ เดี๋ยวนี้ขายของนะคะ ไม่ว่าใครจะขายสินค้าอะไรนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่ไหน โอนเงินให้ภายใน1นาทีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมาได้ทุกทิศทาง บางคนอาจจะทำอสังหาริมทรัพย์ไว้นะคะ ขายที่ขายทาง บางคนเป็นนายหน้านะคะ กลับมาขายได้ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ครูซันนี่ไม่รู้ว่าเงินมาจากไหน แต่คุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะ น้อมรับคำทำนายความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ การเป็นเศรษฐี กด 888 เลยนะ 888 หรือคำว่าน้อมรับมหาเศรษฐีหน้าใหม่ คือฉัน น้อมรับไปเลยนะคะ มา2ใบเลยนะราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ว้าว ไพ่มีตั้งหลายใบ ทำไมใบนี้ออกมา แล้วเงินมาซ้ำอีกนะคะ มาแบบ confirm นะคะ ว่ามาแน่นอนค่ะนะคะ แต่สิ่งที่ครูซันนี่อยากจะเกริ่นไว้นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณไม่ทำอะไรเลยนะ คุณทำหน้าที่ของคุณไปตามปกติค่ะ มีหน้าที่ทำงาน มีหน้าที่ เป็นเจ้าของกิจการ มีหน้าที่เป็นพนักงานประจำทำไปนะคะ ไม่ได้ให้หมายถึงคุณนอนเฉยๆนะคะ แล้วให้เงินลอยมานะคะ แต่เงินจะมานะคะ มาในหลายรูปแบบนะคะอันนี้เข้าใจตรงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีก2ใบนะ ว้าว ฮอตมากๆเลยเนี่ย โอ้โห อะไรกันเนี่ย บอกฮอตมากๆนะ ไพ่เนี่ยค่ะมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังงานที่ มองไม่เห็นจริงๆ พอครูบอกฮอตมากๆ ฮอตนี่ภาษาอังกฤษนะ ก็คือมันรู้สึกแบบร้อนมากๆอ่ะ มีพลังไง มีพลัง นี่แหละค่ะตัวคุณ คุณมีพลังในการใช้ชีวิตอย่างมากเลยนะ ในเดือน กุมภาพันธ์นี้นะ ชาวราศีเมถุน มีไฟในตัวค่ะ ไฟแห่งความประสบความสำเร็จ ไฟแห่งการมุ่งมั่นในการลงมือทำ วันนี้ความสำเร็จ ความมุ่งมั่น ความปรารถนาของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะ บางคนอยากสำเร็จในอาชีพการงาน เพื่อความสำเร็จมันมาพร้อมกับการเงิน พอคุณมีเงินคุณก็คิดว่าคุณจะ มีอิสระทางเวลามากขึ้น สามารถจะทำอะไรก็ได้นะคะ ช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือผู้คน ช่วยเหลือองค์กรการกุศลนะ คุณมีไฟมาก แล้วการประสบความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะก็อวยพรให้ประสบความสำเร็จนะคะ แต่มีไฟในการใช้ชีวิตมากเลยนะ โอ้โฮ แล้วมาประกบกับเงินอีก คุณน่าจะเอาเงินไปต่อยอดอะไรนะ ชาวราศีเมถุนคิดว่าอย่างนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะ ใบสุดท้ายท้ายสุดนะคะ เงินมาแล้วจะมีอะไรมาอีกนะ เออ เรามาลุ้นกันนะ ราศีเมถุนอ่ะ ว้าว ใบสุดท้ายนะ โอ้โฮ อะไรจะขไหนหนานะ ขอตีระฆังนะคะทุกคน ได้รับความร่วมมือนะคะ บางคนบางท่านอาจจะไปเซ็นสัญญาการทำธุรกิจกับชาวต่างประชาตินะคะ หรือทำธุรกิจที่สามารถจะทำได้ทั่วโลก มีการจับมือกัน มีการตกลงกันนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ โอ้โฮ ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์มาพร้อมเลยนะ นั้นสรุปเลยนะคะ สรุปนะ ให้ชาวราศีเมถุนนะคะ ไม่รีรอเลยค่ะ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ การเป็นมหาเศรษฐี การเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินหลั่งไหลมาทุกทิศทาง แก่ชาวราศีเมถุน ครูซันนี่การันตีค่ะ น้อมรับความทำนายความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ กด 888 เลยค่ะ 888 นะคะ Infinity เลยนะ ว้าว สุดยอดมากเลยนะคะ ครูซันนี่รับด้วยคนค่ะนะคะความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะทุกคน ครูซันนี่จะใช้ไพ่ Oracle นะคะในการมาเสริมนะคะคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ผ่านไพ่ Oracle หนึ่งใบนะ ขอครูบาอาจารย์แนะนำด้วยค่ะ Message in the Bottle นะคะ ไพ่ใบนี้มาสื่อถึงนะคะว่าชาวราศีเมถุนนะคะ มีบางคนบางท่านที่ส่งแรงปรารถนาไปนะคะคุณจะได้รับค่ะ คุณจะได้รับช้าหรือเร็วนะคะ อยู่ที่พลังจิตหรือแรงสั่นสะเทือน หรือแรงปรารถนาของคุณเองนะคะ เมื่อส่งไปแล้วจงไว้ใจ วางใจเชื่อใจนะคะ คุณจะรับสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอน ท่านได้รับข้อความแล้วพลังงานเบื้องบนพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นจงมีความสุขในการใช้ชีวิต เชื่อใจไว้ใจวางใจนะคะอ่ะสุดยอดเลยนะ ราศีเมถุน ใครอยู่ราศีเมถุนนะ ไว้ใจวางใจเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูสีนะ3ใบนะคะค่ะ3สี เป็นสีเรียกว่าเสริมออร่านะคะของคุณนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นเครื่องแต่งตัว เป็นสีที่ใช้ในการแต่งตัวหรือสร้อยหินก็ได้นะคะพลังหินเขามีพลัง ว้าว สุดยอดเลยนะ สีสวยนะคะทุกคน สีเหลืองอมดำนะคะเป็นสร้อยหินก็ได้นะมาอีก2สีนะทุกคนว้าว สีน้ำเงินนะคะ คล้ายๆกับสีลาพิสลาซูลีเลยนะอ่ะอีกสีหนึ่งนะคะ อีกสีหนึ่ง สีเปลือกมังคุดนะ สีแดงอมดำนะคะ3สีนะคะ ทุกคนในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ใส่แซมกันได้เลยนะ ทุกคนใครที่แต่งตัวก็แต่งสีผสมกันเลยนะ สวยงามนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขนำโชคนำชัยนะทุกคนนำไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อเป็นใบเบิกทางนะทุกคนมีเลขอะไรบ้างนะ27 51 แล้วก็เลข6ค่ะนะคะ ไปสลับสับเปลี่ยนกันนะคะ ตามโชคตามวาสนาตามแรงปรารถนาของแต่ละท่านเลยนะคะแจ็คพอตก็ไม่ได้มีรางวัลเดียวนะทุกคนมีหลายรางวัลฉะนั้น มันจะไม่เป็นคุณเลยเหรอนะคะก็อยู่ที่แรงปรารถนานะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะโชคดี คุณจะโชคดีค่ะนะคะ เราเรื่องโชคดีไปแล้วนะทุกคนขออนุญาตนะคะทำชาไว้ เย็นแล้วแต่ก็โอเค เราจะทำบุญใดนะคะ เสริมบารมีสะสมบุญกูเชื่อว่านะคะ ทุกคนนะคะ ราศีเมถุนนะคะ ไม่มากก็น้อย เป็นคนที่ชอบทำบุญทำดี บางคนก็ช่วยเหลือองค์กรการกุศลอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วนะคะหรือว่า มีจิตเมตตานะคะให้อาหารสัตว์นะคะทำบุญอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้ก็จะมานะคะเสริมนะคะว่าครูบาอาจารย์นะคะจะแนะนำนะคะทำบุญใดนะคะในการเสริมบารมี เสริมบุญกุศลให้มากยิ่งขึ้นไปในเดือนกุมภาพันธ์ใครที่ทำอยู่แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็มาเป็นไกด์ไลน์นะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์เปิดทางให้คุณซันนี่นะคะ ส่งข้อความแด่ชาวราศีเมถุนในเรื่องการทำบุญค่ะ ว่าเขาจะทำบุญใดการเสริมบารมี สะสมบุญ เอามา1ใบนะทุกคน เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ถวายเทียนหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียนหลอดไฟ น่าสนใจนะคะเพราะได้ใบนี้ขึ้นมา ให้เติมไฟนะคะ ทำบุญนะได้ทุกอย่างเลยนะคะทุกคน ฉะนั้นเป็นไปได้ที่ชาวราศีเมถุนในเดือนนี้มีไฟมีพลังมากเลยนะ ฉะนั้นถ้าทำบุญเรื่องไฟนะจะช่วยเสริมพลังใจพลังขับเคลื่อนชีวิต เป็นไปได้นะทุกคน ถวายใครนะคะที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคุณถวายแบบนี้เขาเรียกอะไรนะ ใช้มันไม่ใช่ของจริงอ่ะแต่มันเป็นไฟที่เขาแบบว่า เหมือนเทียนจริงอ่ะทุกคนเอาแบบนี้ถวายที่วัดได้นะคะนะหรือใครไม่ใช่ศาสนาพุทธนะถวายในโบสถ์ศาสนาคริสต์ที่คุณ ไปร่วมกิจกรรมด้วยนะคะไปสวดสรรเสริญไปร้องเพลงพระเจ้าเนี่ยเราก็สามารถจะให้ที่ในโบสถ์เนี่ยเขาไว้อย่างนี้ก็ได้ตาม ช่วงกลางคืนนะคะ ถวายปัจจัยก็ได้ทุกคนและถวายเองนะไปที่วัดให้ถึงวัดเราจะได้รู้ว่าเงินถึงแน่นอนนะคะ หรือใครที่ไม่ได้ไปวัดก็ต้องดูให้แน่ใจว่าเป็นเบอร์บัญชีของวัดจริงหรือไม่นะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ Kru Sunny ต้องขออนุญาตเกริ่นไว้เลยนะว่ามิจฉาชีพแทรกแซงมาเยอะมากนะคะ แล้วก็ องค์กรจริงก็มีนะคะ ที่เขาต้องการจะได้รับการช่วยเหลือ แต่มิจฉาชีพก็แฝงมาก็มีนะคะครูเห็นน่ะนะคะที่ว่ามาช่วยเหลือคนที่ถูกเรียกว่ามิจฉาชีพอะแล้วก็บอกเป็นตำรวจอย่างเงี้ยนะคะ ให้ add ไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าจะช่วยอะช่วยใน Facebook หรือว่าติดต่อก็ได้ทำไมจะต้องมาเอาไลน์ส่วนตัวนะ ฉะนั้นเป็นไปได้ที่เป็นมิจฉาชีพเพราะเดี๋ยวนี้มันดูดเงินในไลน์ก็ได้นะทุกคน โอ้ เขาเรียกอะไรนะ เทคโนโลยีมันดีขึ้นเนี่ย พวกมิจฉาชีพก็ใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะคะ มาเรียกว่าทำร้ายผู้คนนะคะก็ระวังกันนะคะ ต้องขออภัยแต่ขออนุญาตเกริ่นพอดีมันขึ้นมา ในความคิดนะคะแต่ก็ไปทำบุญกันนะคะทุกคน เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ หรือว่าถวายทำบุญนะคะในเรื่องไฟนะ คุณจะอยู่ประเทศไหนคุณทำได้หมดนะ องค์กรต่างๆในประเทศนั้นนะคะ โดยเฉพาะถ้าทำบุญค่าน้ำค่าไฟก็ได้ทำบุญค่าไฟอย่างเงี้ยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ก็ทำจากใจนะคะ ไม่ต้องไปหวังผลใดๆ เพราะ คุณผลลัพธ์มันได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่คุณต้องทำคืออุทิศให้ เจ้ากรรมนายเวรอุทิศให้ผู้มีพระคุณนี่แหละค่ะ อุทิศให้ครูบาอาจารย์นะคะ เหมือนเรา กินข้าวนะคะกินอาหารแล้วอนุญาตให้คนอื่นนะมาทานอาหารเดียว จานเดียวกับเราได้ การอุทิศบุญกุศลเป็นแบบนั้นนะคะ สวยงามนะคะเดี๋ยวเรามาตอนท้ายกันนะคะ ถึงตอนท้ายแล้วนะคะ เรามาก็ดูข้อความไพ่สารเทวดานะคะ จากครูบาอาจารย์ ไพ่ใบนี้ออกมาเอาใบนี้เลยนะ เดี๋ยว Kru Sunny จะอ่านให้ฟังค่ะทุกคน Kru Sunny จะอ่านให้ฟังนะ อย่ามัว จมอยู่แต่คำพูดของคนอื่น จนสูญเสียการเป็นตัวเองนะลูก ไม่มีใครในโลกใบนี้ รู้ตัวเราดีเท่าตัวเราเองอีกแล้ว ว้าวนะคะทรงพลังมากค่ะ คำของ สารจากเทวดานะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณ ทุกการตัดสินใจอยู่ที่ตัวคุณ คุณเท่านั้นที่ออกแบบชีวิต และเส้นทางชีวิตของคุณเองค่ะนะคะก็นำไปพิจารณา ไปไตร่ตรองในการดำเนินชีวิตนะคะ ก็มาถึงตอนท้ายกันแล้วนะคะ Kru Sunny ก็อวยพรนะคะ ให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านทุกคนมีความสุข มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง เจริญทั้งทางอริยทรัพย์ภายใน และอริยทรัพย์ภายนอก เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญกันทุกท่านนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Kru Sunny ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ